เพื่อนนอนคัดนอนคัดเอาเอานอนคัดเอา เออโวยวายนอนคัดเออโอ้ เออเพื่อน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 เสียงอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเสียงไหมเฮ้ยเสียงไหม สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านมาชมนะครับ ตอนเย็นแล้วพี่ดาวยังไม่กลับเนินเจ้าอารมณ์แบบนี้แหละครับเออเออแหมเสือกเลยสีขาด เล่นแห้งคักและแห้งแน่ เสือกขาดแท้ๆเออ เออเออ เออวันนี้ เอฟ ซี มาหาทั้งวันนะกินทั้งวันนะครับขโมยกล้วยโรงเรียนกินนะครับ <laughs> โอ้โอ้โอ้ เจ้าเอ้ยโอ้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  โอ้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 หุ่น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 โอ้ มันเป็นยังไงคือขัดดอกพี่ดาวมาคักเนี่ยแถเวลาตกมันนี่ เออเวลาไวๆคือมาคือกันแท้เออเฮ้ยพี่หลงอย่าไปใกล้เด้อพี่หลง พี่หลงพี่หลงเจ้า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 พี่หลงพี่หลงเออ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  เออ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 ดูครับดูครับโอ้ เออเออเพื่อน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 เสียงอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย เอ้ย รอพี่นะพี่ไปแห่งานนะครับพี่ดาวไปแห่งานโอ้โห ลำไปมาดนะครับผม อุ่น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  เฮ้ย คนนี้ยังไม่จมเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จมเป็นอุบาทคนนี้ยังไม่จมเป็นเนี่ย มัน คือ คือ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 เออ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  เออเออ เออเออโอ้ยเอา มันขามันที่เจ็บนั่นน่ะ พี่ดาวมาจังเล่นน้ำพี่ดาว โวยวายหยัง เออโอ้โห โวยวายหยังเออเออ เออพี่หลงเฮาเหรอเออ เปิด จมเป็นพร้อมมันนี่ เอาลงมากัดเจ้าเลยหลง เจ้ากี่ดื้อเจ้ากี่ดื้อ มันนึก ไม่ทัง ถ้ายังไม่ตาก เออเออเออเสียงจมแหม่จมเป็นเบ้ย จมเป็นเด้อเว้ย เออ เออเสียงมันจมแหม่ มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้พี่ดาวมาแล้วเงียบแล้วตัว บื้อ บ่นบ่นมานี่เร็วเจ้ามานี่ อ้วนอ้วนมานี่แล้วเจ้าเร็วเร็วเร็วคนจอยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเสียงไหมเฮ้ยเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ย เด็กมาคือผู้ปีดาวคักเนี่ยแถเวลาเขียดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ขาเลยสิเจ็บ เตโตปันสากตกมันเนาะ เออมันมันมัน อารมณ์เสียอารมณ์เสียว่าเห็นพี่ดาวพี่ดาวคำแล้วพี่ดาวก็บ่ทันมา เออเออ เออ เออเอาบัดนี้เอาเอานอนคัดแล้วบัดนี้เอา เอาบัดนี้ว่ามันตัวเดียวกันกับพี่ดาวโลดนอนคัดก็เป็น เออเออเออ เฮ้ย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  พี่ดาวไปใส่ว่าพี่ดาวไปใส่ว่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฝุ่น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  คือคักคือคัก เพื่อนนอนคัดนอนคัดเอาเอานอนคัดเอา เออโวยวายนอนคัดเออโอ้ยมีทุกรูปแบบอรรถโอ้โจ้โจ้โจ้หัวสักโอ้ย หัวได้สิสัก โอ้ อืออืออือ อืออือเสียงไหมเสียงไหม อือ อือ จมบ่นเป็นจริงนะครับจันเจ้าเนี่ย ตาไม่ต่างจากพี่ดาวเลยดูครับดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหร่างโคลนของพี่ดาวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจริงๆนะครับแม่แม่เหมือนจริงๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนนอนบิดนอนคัดกับเป็นเฮ้ยเพื่อน เพื่อนนอนบิดนอนคัดกับเป็นเฮ้ย โคตรเลยเว้ย โคตรเลยเว้ย เออเออเออไฟมาเจ้าไฟมาเอา เอาไฟมาเอาบัดนี้เอา เอาไฟมานี่เจ้าเอา โอ้โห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 เออเอาแล้วบัดนี้เอาเอาเออเออเออ ไฟมาวะไฟมาวะเออเออเออ พี่ฟางมานะครับพี่ฟางมาแล้ววันนี้ เจ้าบอกอารมณ์ไม่ดีพี่ฟางอย่าเพิ่งมาใกล้นะพี่ฟางอารมณ์ไม่ดีนะตอนเนี้ย อารมณ์ไม่ดีนะตอนนี้อย่าเพิ่งมาใกล้นะ เออเออเออ เออเออระวัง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  ระวังนะพี่ฟาง รู้ไหมนี่ช้างตกมันนะเนี่ย เออ เออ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  เออเออ โอ้โหพี่ฟางมาแล้วนิ่งเลยพี่ฟางมาแล้วนิ่งเลยนะเจ้านะ เป็นเด็กดีเลยตอนอยู่กับพี่ปื้มแล้วโวยวายนะ ตอนอยู่กับพี่ปื้มแล้วโวยวายนะแล้ววันเอ้ยพ่อพีเขามาเหรอเงียบจิ๊บ โอ้ อ้วนอ้วนอ้วนเออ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 นี่นี่ยายาหนูลมเสียอยู่ พ่อพีเป็นว่าอะไรเงียบจิ๊บ พ่อพีเป็นว่าอะไรเงียบจิ๊บเอาไปห้อยที่อื่นได้ไหมจ๊ะเสื้อผงเสื้อผ้าน่ะ เออ เออเออเออ เออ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  พอพี่ฟางมาแล้วนิ่งเลย พอพี่ฟางมาแล้วเงียบเลยนะครับแม่แม่โว้ยเงียบปานบอกห้อยไข่ ปานมองหันแล้วโว้ยว่ายครับเฮ้ย เฮ้ยอ๋อเติมพลังครับเติมพลังครับหลังจากโวยวายเสร็จก็เติมพลัง เออ สุดยอดจริงๆนะครับแม่แม่ แม่แป้งก็เป็นแม่ดีๆครับลูกสาวเมื่อยเพื่อฝ้าวยางมากเสิร์ฟให้เลย เสิร์ฟน้ำนมให้เลยนะครับ เนี่ยแหละครับทำไมจันเจ้าถึงสมบูรณ์นะครับแม่แม่เพราะว่า แม่แป้ง อ่าต่อให้ตลอดนะครับเวลาน้องจันเจ้าเหนื่อยแม่แป้งก็จะรีบเดินมาเลย หมดพลัง โอ้ยเนาะโวยวายจนเบิดพลังอีก เนี่ยขนาดขนาดเจ็ดเดือนนะครับแม่แม่ ถ้าเป็นขวบสองขวบแล้วโวยวายนะอู้ไม่ต่างกับพี่ดาวเลยเหมือนกันเดียบนะครับแม่แม่เหมือนกันจริงๆแน่นอนโอ้เหมือนกันจริงๆแน่นอนนะครับ เออดูกินนมครับ โวยวายเสร็จก็กินนมมือเป็นสันๆเป็นไข่ๆอยู่มื้อนี้กินไข่มืดโอ้กินกล้วยมืดมือได้มื้อนี้นะครับ เอฟ ซี มาหาเยอะมากนะครับ แล้วก็กินได้กินทั้งไข่เออได้กินทั้งกล้วยได้กินทั้งน้ำนมนะครับโอ้ยอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผม